ไปดูการจัดงานเทศกาลสงกรานต์ที่จังหวัดสงขลากันนะคะ กิจกรรมที่สงขลาเนี่ยมีการจัดกิจกรรมที่ใช้ชื่อว่าหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์ค่ะ ก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ตั้งแต่เที่ยงวัน มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาตินั้นร่วมเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานทีเดียว ซึ่งปีนี้เนี่ยก็ถือว่าคึกคักกว่าทุกปีค่ะ เพราะว่าตรงกับช่วงวันหยุดฮารีรายอด้วยนะของชาวมาเลเซีย ติดตามจากคุณพัชราจิตคำค่ะ รายงานสดจากถนนเสน่หานุสรณ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ คุณพัชราคะ
ค่ะต้องบอกว่าคึกคักจริงๆค่ะที่นี่เริ่มตั้งแต่เที่ยงวันแล้วค่ะนอกจากการสาดน้ำแล้วก็ยังมีปาร์ตี้โฟมด้วยค่ะส่วนการร้องเรียนเรื่องมีการขายน้ำในราคา 1,000 บาทต่อถังนั้นก็เป็นเรื่องจริงค่ะแต่ว่าผู้ประกอบการก็พยายามชี้แจงว่าเป็นการเพิ่มต้นทุนต่อเนื่องค่ะจึงทำให้ราคาแพงขึ้นค่ะ นี่เป็นบรรยากาศที่ถนนเสน่หานุสรณ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะซึ่งเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียและคนไทยเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเพื่อร่วมกิจกรรมที่นี่ตั้งแต่ช่วงเที่ยงค่ะซึ่งทางเทศบาลนครหาดใหญ่จัดขึ้นภายใต้ชื่อหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์มีการตั้งเวทีปิดถนนให้นักท่องเที่ยวได้เล่นน้ำสงกรานต์อย่างสนุกสนานรวมทั้งมีปาร์ตี้โฟมให้ได้สนุกกันด้วยค่ะซึ่งนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียหลายหมื่นคนก็เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะทำให้ห้องพักของโรงแรมในอำเภอหาดใหญ่นั้นถูกจองเต็มเกือบทั้งหมดค่ะและส่วนใหญ่ก็จะเลือกลงมาเล่นน้ำในช่วงบ่ายค่ะซึ่งหลายคนได้สะพายปืนฉีดน้ำขนาดใหญ่ค่ะแล้วก็มีบรรดาพ่อค้าแม่ค้านั้นมาคอยขายน้ำให้กับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะซึ่งพบว่าขายในราคา 1,000 บาทต่อถังน้ำขนาด 200 ลิตรค่ะซึ่งแม่ค้าก็ทำให้มีการร้องเรียนค่ะซึ่งทางแม่ค้าก็บอกว่าราคานี้ไม่ได้สูงเกินไปค่ะเพราะว่าต้นทุนก็ราคาสูงเช่นเดียวกันค่ะ
5 ปีแล้วเขาจะเป็นแขกครอบครัวทางเราจะไม่ได้เล่นให้มันหวือหวาแต่ว่าเล่นให้มันมีความสุขกับราคาที่มัน happy เขา happy เรา happy กว่าเราจะได้ตังค์มาลำบากทุกอย่างไม่ได้เหมือนกับที่บอกว่าคุณบอกว่าขายแพงหรือว่าขายถูกมันไม่ได้แพงจนเกินไปแล้วมันก็ไม่ได้ถูกจนเกินไปเหมือนน้ำแข็ง100อยู่ๆปรับมา400ถึง500คุณเราก็เอาไม่เอาก็แล้วไป เหมือนน้ำเราก็ไม่ได้ขอเขาเราต้องเช่ามาค่าไฟเราก็ต้องจ่ายสายเราก็ต้องเดินที่คุณบอกว่าพวกเราขายน้ำแพงอ่ะจริงๆไม่ใช่นะมันมีขั้นต่ำ500 1,000หรือว่า 3,000 3,000มันถังใหญ่มาก
อย่างไรก็ตามค่ะเจ้าหน้าที่เทศบาลนครหาดใหญ่และตำรวจภูธรหาดใหญ่ค่ะได้มีการพูดคุยกับทางผู้ประกอบการให้พิจารณาราคากลางที่มีความเป็นธรรมค่ะซึ่งตอนนี้เองทางเทศบาลก็มีจุดให้บริการเติมน้ำกระจายไปตามจุดต่างๆค่ะซึ่งหลายคนที่มาเที่ยวก็บอกว่ามีการจัดน้ำให้อย่างเพียงพอแล้วค่ะ สำหรับบรรยากาศเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ค่ะ ถือว่าคึกคักมากกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ เนื่องจากเป็นช่วงเสร็จสิ้นจากเทศกาลถือศีลอด หรือรอมฎอนของชาวมุสลิมค่ะทำให้นักท่องเที่ยวต่างเดินทางเข้ามาเที่ยวทั้งสองเทศกาลพร้อมกัน ซึ่งทางนายกสมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลาประเมินว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามามากกว่า 100,000 คนค่ะ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นั่นก็คือบรรยากาศสดที่เกิดขึ้นที่บริเวณสี่แยกโอเดียนค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่จัดกิจกรรมหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์ของปีนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่ามีประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ และคาดว่าถ้ายิ่งดึกไปกว่านี้ก็น่าจะคึกคักมากกว่านี้ค่ะ คุณพึ่งนภาคะ
ขอบคุณคุณพัสราค่ะ